สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในช่องพุงสะเทือนนะครับ วันนี้ผมพามาทำ กระบวยตักน้ำนะครับสำหรับรดน้ำต้นไม้นะครับ หรือบางคนเรียกว่าแคลงนะครับ แคลง แคลงรดน้ำเนาะบางคนก็เรียกตะบวย บ้านผม บ้านนอกเรียกตะบวย <laughs> ครับก็อุปกรณ์ที่ จะเตรียมนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็มีไม้ไผ่นะครับหรือจะใช้ไม้อะไรก็ได้ครับ แต่ไม้ไผ่พอเวลามันแห้งแล้วน้ำหนักมันจะเบานะครับ ก็หาที่มันตรงที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะครับ ก็เอาที่ ขนาดที่ ขนาดที่เราถนัดมือครับ ก็ ลองหาดูนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ อันนี้เป็นแบบเก่าเนาะที่ผมทำไว้มัน มันเล็กนะครับ แล้วก็ผมเจาะตื้นไปหน่อยนะครับ พอเวลาเราตักน้ำปุ๊บน้ำมันก็ย้อยออกมานะครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้มาตรฐานนะครับ ก็ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น แกลลอนน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ผมขอซื้อจากรถของเก่ามานะครับ ก็ แกลลอนละห้าบาทนะครับ สองแกลลอนนะครับ ผมจะทำสองสองอันนะครับ จะทำอันใหญ่อันนึงแล้วก็อันเล็กอันนึงนะครับ พี่ชายผมบ่นบอกว่าใหญ่เกินแล้วเวลาตักขึ้นมายกไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ผมจะทำอันใหญ่อันนึงอันเล็กอันนึงนะครับ วันนี้อันนี้จะทำอันใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็มีค้อนนะครับ แล้วก็มีตะปูนะครับ แล้วก็มี มีดคัตเตอร์ครับ ก็จะใช้แกลลอนน้ำมันหอยหรือว่าแกลลอนอ่าพวกน้ำปลาอะไรก็ได้นะครับ แกลลอนอ่า น้ำยาล้างจานอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแกลลอน อ่าน้ำมันนะครับ มันจะมี มีบอกจำนวนลิตรด้วยเห็นไหมครับหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรสี่ลิตรนะครับอ่าเราก็กะเอาก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้ประมาณ สี่ลิตรตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะเจาะขึ้นมาถึงห้าลิตรตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็ใช้ไม้นะครับ ไม้แทงเข้าตรงนี้นะครับทำรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ทะลุมาออกประมาณตรงนี้นะครับ เพื่อที่อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงด้ามจับตรงนี้นะครับ มันมีความเหนียวนะครับ แล้วก็ พอมีความเหนียวเนี่ย เวลาไม้ เสียบเข้าไปแล้ว เวลาเรายกน้ำที่เป็นอ่า น้ำหนักเยอะๆเนี่ยครับ มันจะ รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ตรงช่วงตรงนี้นะครับ มันจะเหนียวหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่มี มันไม่มีเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้เป็นน้ำ อ่า แกลลอนน้ำยาล้างจานนะครับ เนี่ย ปกติผมก็อยากจะ เสียบทางฝั่งนี้นะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีความหนานะครับ แต่ว่า อ่า เวลาเราลดเราต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นไม้นะครับ เวลาเราลดเราก็จะลดได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ น้ำมันก็จะออกง่ายเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ใส่ไปอย่างนี้นะครับ จังหวะที่เราลดน้ำเราก็จะเทมาประมาณอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความ ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่ก็ลองเอาไปปรับปรุงกันดูนะครับ เพื่อนถ้าเพื่อนๆมีปากกาเมจิกนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ใช้ขีดใช้วาดวาดรอยก่อนได้นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะ จะตัดนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ หาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ ใช้ตะปู วาดเอาเลยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะขีด วาดแบบไปประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวตัดเลยนะครับ ก็ ตัดออกมาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อ่า ก็สวยไม่สวยก็อยู่ที่เรา วัดเรา ตัดเองนะครับ ก็ ประมาณนี้ที่ผมจะ ทำเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไม้เสียบประมาณนี้นะครับ มาถึงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ก่อนจะมาตัดก็ล้างทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็ ล้าง น้ำแฟบ แล้วก็ คว่ำเข้าไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ดูแล้วบางครับ บอบบางไม่ค่อยแข็งแรงนะ แต่ผมว่ามันก็มีความเหนียวความยืดหยุ่นนะครับ เนี่ยมันก็มีความเหนียวความยืดหยุ่นนะ แต่ว่าผมว่ามันบางไปหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบเก่านะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันแข็งแรงนะ แข็งแรงแต่ว่าเวลามันโดนแดดนะครับ มันกรอบเห็นไหมครับ อ่า เวลาโดนแดดปุ๊บมันกรอบครับ มันเปราะเห็นไหม เปราะหักเลยครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ แบบแข็งอะ แต่ว่าแบบนี้ผมว่ามันก็ ถึงว่ามันโดนแดดผมว่ามันก็คงกรอบเหมือนกันนะ มันบางครับ ก็ลองหาเลือกเลือกหาดูเนาะ แบบถูกๆฟรีๆนะครับ ก็หาได้นะครับ ตาม ที่เขาทิ้งก็ได้นะครับ ส่วนรูที่เราเจาะนะครับ เราก็วัดจากหัวไม้เลยนะครับ พยายามให้เล็ก เล็กนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ หัวไม้มันใหญ่เห็นไหมครับ แต่ว่าตรงโคนนี้มันเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเจาะต้องเจาะให้มันมีขนาดเท่านี้นะครับ ส่วนตรงที่มันใหญ่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ยัดยัดเอานะครับ ก็วัดดีๆนะครับ ก็ต้องใช้การกะเอานะครับ ส่วนช่องที่เราเจาะด้าน ใส่เสียบไม้นะครับผมจะเจาะ คนละฝั่งกันนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตดูดีๆนะ อ่าผมเจาะเจาะด้านนี้นะครับผมเจาะปีกมาประมาณอย่างนี้นะครับ ให้เข้าด้านนี้แต่ว่าทางด้านหน้านี่นะครับผมเปิดลงจากด้านบนนะครับอย่างนี้นะครับดูนะครับดูดูอ่าไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตดูดีๆนะอ่าเดี๋ยวผมใส่ไม้แล้วก็เพื่อนๆจะมองออกนะครับ นี่นะครับผมจะใส่เลยนะ นี่ นะครับ ส่วนตรงนี้ทำไมผมใส่อย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ นี่นะครับ คือผมจะให้ตัวด้านล่างนะครับช่วยพยุงด้วยแล้วก็ด้านบนก็มีตรงนี้พยุงด้วยนะครับมันจะช่วยกันพยุงทั้งสองฝั่งนะครับ จะทำให้แข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับ เราอาจจะตีพับตรงนี้ไปเลยอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ตอกตะปูซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่มันจะเกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตะปูมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนแรกผมว่าจะตีเลยเดี๋ยวผมตีพับมาอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็พับใส่นี่เลยนะครับ แล้วก็ผมจะตอก ตะปูอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอกตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ จริงตัดตรงนี้ออกก็ได้นะครับมันจะได้ ไม่เกะกะนะครับ ก็ ให้ตะปูโผล่ลงไปด้านล่างนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ พอโผล่ปุ๊บเราก็ตีพับมาเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็แข็งแรงแล้วครับ เพื่อนๆ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลองทดสอบกันนะครับ ก็จะออกประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราตักน้ำก็ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ลองลองเอาไปประดัดแปลงดู นี่ไม้มันก็จะเบี้ยวนิดนึงนะครับ แต่ผมว่ามันพอดีนะครับ องศามันได้พอดีนะครับ เดี๋ยวไปลองทดลองกันนะครับ